เฮ้ยผมสงสัยนะในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่งนะ
ฮะ ครับ
ทั้งพรรคคุณมีคนเก่งที่สุดคืออุ๊งอิ๊งเหรอแสดงว่าคนที่มีอยู่ในพรรคนี่ไม่ได้เรื่องเลยอุ๊งอิ๊งเก่งที่สุดเลย
เออ
อันนี้ตอบผมให้ได้
เป็น
ตอนเอ็นทานน่ะเข้าเข้ามหาวิทยาลัย
เอาอีกแล้ว
ยังยังอธิบายไม่ได้เลย
เออ
และถ้าเกิดไม่ใช่ลูกของคุณทักษิณชินวัตรอุ๊งอิ๊งจะมีโอกาสไหม
อ้าวฟัง
และขอโทษเถอะครับ
อ่ะอ่ะ
ก็ต้องฟังแล้วล่ะ
อย่ายังยังไม่จบเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบ
และจบเมื่อไหร่อ่ะ
เดี๋ยวที่จะจบอย่างนี้แล้ว
เอานิดเดียวเดี๋ยวไม่ได้ไปต่อ
เดี๋ยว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 
จบกี่โมง
เออ
เดี๋ยวการปั่นกระแสการอะไรต่างๆเนี่ยใช้เงินมหาศาล
เออ
จะปั่นใครก็ได้แต่ผมกล้าฟันธงเลยนะถ้ามีเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง
ฮะ
ที่มีความรู้ความสามารถเหนือกว่าอุ๊งอิ๊งและมีโอกาสแบบนี้นะเขาจะไปได้ดีกว่าอุ๊งอิ๊งเยอะเลย
อ่าโอเค
นะผมไม่ไม่พูดอะไรก้าวล่วงนะ
ครับครับ
โอเคเมื่อพาดพิงมาก็ขอฟันกลับเท่านั้นครับ
อ่ะ
ในพรรคเพื่อไทยมีคนเก่งเป็นจำนวนมาก
อ่า
แต่กรรมการบริหารพรรคเขาพิจารณาแล้วว่าแพทองธารคือคนที่สร้างคะแนนนิยมให้พรรคได้มากที่สุดนี่ไม่ใช่เพิ่งเปิดตัว
ครับ
ขึ้นเวทีเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยมาปีกว่าๆ
อืม
ถึงได้ทำหน้าที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ครับ
สำนักโพลทุกสำนัก
อืม
แต่ละรอบคะแนนนิยมเพิ่มมากขึ้นทุกรอบ
อืม
แล้วก็นำเป็นที่หนึ่งอยู่ในเวลานี้
ครับ
ถามว่าพรรคการเมืองไหนบ้างถ้าหากว่ามีตัวแทนของพรรคเดินไปหาประชาชนทำหน้าที่กับประชาชนแล้วผลสำรวจบอกว่าอยู่อันดับหนึ่งเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีแล้วคุณจะไม่เอาคนคนนั้นเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีประการต่อมาเนี่ยเรื่องของการสอบเอนทรานซ์
อืม อ่า อ่า อ่า
ผมไม่นึกนะว่าท่านก็อาวุโส
อ่า
ท่านจะไปรื้อฟื้นฝอยหาตะเข็บเอากับเรื่องที่เจ้าตัว
อ่า
หรือผู้ที่เกี่ยวข้องเขายืนยันความบริสุทธิ์และชัดเจนตรงไปตรงมามาตลอดแล้ว
อ่า
อย่าไปชกใต้เข็มขัดน้องเขาแบบนั้นไม่ได้ประการต่อมาเนี่ยก็ต้องเอากันให้ชัดอีกว่าใครที่จะไปบอกว่ามีนักรบห้องแอร์
อืม
อะไรยังไงที่ไหน
ห้ามห้ามอภิปรายพลเอกประวิตรจริงไหม
ผมไม่ทราบ
ล้านเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าที่ผมยืนอยู่เนี่ยเขามอบหมายให้ผมเป็นผู้ช่วยหาเสียง
เอาเอา อ่า
มอบหมายให้ผมไปปราศัยใดๆเนี่ย
อ่า
ไม่เคยมีใครมาห้ามผมนะครับแล้วไปดูผมบนเวทีทั้งพลเอกประยุทธ์ทั้งพลเอกประวิตรเนี่ยผมเอาศัพท์ทำบช่อทุกเวที
อ่า ครับ
ก็ไม่เห็นมีใครมาห้ามเขาก็บอกว่าเป็นผู้ช่วยหาเสียงก็ทำหน้าที่ไปตามกรอบของการเป็นผู้ช่วยหาเสียงก็เป็นแบบนี้
อ่า อ่า ครับ
แล้วไปอ้างคนแดนกลงแดนไกลเนี่ยให้ดูดีๆเถอะครับว่าถ้าหมายถึงอดีตนายกทักษิณเนี่ยนะ
อ่า
อดีตนายกทักษิณไม่เคยมากำกับสั่งการอยู่แล้ว
ครับ
แต่เฉพาะท่าทีของอดีตนายกทักษิณกับพลเอกประวิตรเนี่ยล่าสุดแกเพิ่งบอกเนี่ยว่าเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยไม่โง่ไปยกเก้าอี้นายกให้ป้อม
อ่าอ่าอ่า
ไอ้แบบนี้
โอเค
เขาจะเรียกว่ายั้งยั้งมือไว้ไมตรีเหรอ
เชื่อได้นะ